ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แฉเบื้องลึกเขมรแหย่สองแม่ทัพใหม่ไทย อยากลองของใครก่อน ทัพภาคที่หนึ่งหรือทัพภาคที่สอง เปิดเหตุผลบิ๊กกุ้งชัดๆ ไม่รับนั่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม จากที่มีการรายงานถึงชีวิตหลังเกษียณของแม่ทัพกุ้งว่าจะเดินทางไปสู่ทางไหนท่ามกลางเสียงเรียกร้องของประชาชนถึงตำแหน่งสำคัญ ขณะที่ก็มีการจับตาผู้นำเขมรอยากจะลองของสองแม่ทัพใหม่ของไทย ซึ่งก็จะเป็นคนไหนก่อนระหว่างพื้นที่อีสานใต้กับตะวันออก ล่าสุดข่าววันนี้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สอง มีการให้สัมภาษณ์ระหว่างการร่วมพิธีสดุดีทหารกล้าที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนไทยและกัมพูชาว่า ตนยังไม่ได้พบกับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก จปร สามสิบเจ็ด ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยังไม่ได้มีการชวนให้มาเป็นที่ปรึกษาแต่อย่างใด แต่ถ้าเชิญมาตนก็ขอปฏิเสธ เพราะจะไม่ยุ่งทางการเมืองแน่นอน แต่ความเป็นเพื่อนก็ยังมีการพูดคุยกันตามปกติ ซึ่งหลังเกษียณแล้วจะยังคงช่วยงานกองทัพตามที่กองทัพเห็นสมควรว่าตนสามารถช่วยเหลืองานด้านใดได้ทั้งนี้พลโทบุญสินกล่าวอีกว่าทางผู้บัญชาการทหารบกท่านก็จะให้มานั่งที่ปรึกษา และเลขาสถาบันพระปกเกล้าก็ได้มีการเชิญให้ไปเป็นที่ปรึกษา และผู้อำนวยการหลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุข สถาบันพระปกเกล้า และที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.มีพรรคการเมืองมาทับทามอยู่หลายพรรค แต่ผมก็ขอยืนยันคำเดิมว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวทางการเมืองขณะที่คอลัมนิสต์ชื่อดังของไทยโพสต์เปลวสีเงินได้มีการเผยแพร่บทความถึงศึกแนวชายแดนไว้อย่างน่าติดตามระหว่างพื้นที่อีสานใต้กับตะวันออกทางกัมพูชาอยากจะลองของตรงไหนก่อน ซึ่งในบทความมีเนื้อหาบางส่วนที่น่าสนใจว่าอีสานใต้ที่ศรีสะเกษตะวันออกที่สระแก้วพื้นที่ไหนก่อน ที่ฮุนเซนจะเปิดก่อนด้วยการสั่งกองทัพของเขาจัดงานเลี้ยงรับสองแม่ทัพคนใหม่ของไทย ระหว่างพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งกับพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองทางอีสานใต้ด้านศรีสะเกษเขมรเสริมกำลังทหารมาเพิ่มทางด้านทางขึ้นเขาพระวิหารคึกคักพร้อมกับมีการขนอาวุธหนักรวมทั้งรถถังมาด้วยยุทธการแมงเม่าเขมรสอจะเกิดขึ้นในไม่ช้านัยยะว่าจะมาชิงเอาภูมะเขือทางด้านตะวันออกที่สระแก้วบ้านน้องจานและหนองย่าแก้วเมื่อไทยยื่นคำขาดเขมรต้องออกไปเอาแผ่นดินไทยคืนมาพวกเขมรกลับดื้อแพ่งอ้างด้านๆว่าอยู่นานแล้วพร้อมแสดงปฏิกิริยาต่อต้านเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของไทยกองกำลังบุรพาโดยพลโทอมฤตพร้อมด้วยตำรวจควบคุมฝูงชนของพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ผู้บัญชาการตำรวจสระแก้วและฝ่ายปกครองและนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเห็นว่า เมื่อพูดกันดีๆแล้ว พวกเขมรทำเป็นมีฤทธิ์ตานี้แหละได้เจอแน่ มาตรการจากเบาไปหาหนัก มันก็รู้ตัว ตอนนี้จึงระดมพลเข้ามาเตรียมรับมือ ถ้าฝ่ายไทยใช้เครื่องจักรเข้าเคลียร์พื้นที่จริงๆแล้วก็ มันจะฟอหรือพร้อมประทะ ดูท่าทีเขมรกึ่งกล้ากึ่งกลัว ยังใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์บังหน้า ส่วนทหารบังอยู่หลังก้นชาวบ้าน นี่ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของแม่ทัพภาคของไทย ทั้งภาคที่หนึ่งและภาคที่สองเมื่อเข้าตุลาแม่ทัพคนใหม่ของไทยจะมาบัญชาการ ทหารเขมรอยากลองของแม่ทัพคนไหนก่อนรีบเข้ามาเลย ไทยน่ะไม่เคยมีอยู่ในหัวเรื่องกลัวเขมร รำคาญมากกว่ากับไอ้พวกแบบนั้น คนป่าได้ปืนสู้รบไปก็ไม่สมราคา บางทีดูๆไปกับเขมรอยากจะบอกว่าสมน้ำหน้ามากกว่าสงสาร แต่ผู้นำอย่างฮุนเซนจนถึงชาวบ้านสติปัญญาและความรู้สึกนึกคิดรับรู้ในความผิดชอบชั่วดีไม่มีเอาเสียเลยจริงๆ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม